สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเมาท์มอยวอลเลย์แมตช์ไทยฟิลิปปินส์ที่ผ่านมานะครับ แน่นอนว่ากองเชียร์ของทั้งสองประเทศ ก็ชื่นชอบกีฬาวอลเลย์บอลกันมาก ๆ อยู่แล้วนะครับ ยอดวิวจึงพุ่ง หนึ่ง ล้านกว่าวิว ภายใน เจ็ด ชั่วโมง ก็มีแฟน ๆ ลงสตอรี่นะครับ แล้วก็แท็กหาลิสแมนนะครับ ซึ่งเธอก็เพิ่งแข่งลีกอเมริกากับเจเจนุสรา ซึ่งเธอก็เป็นอดีตนักวอลเลย์ทีมชาติของอเมริกาด้วยนะครับ โดยในแคปชั่นก็บอกว่า ยอดวิวทีมไทยฟิลิปปินส์นะครับ แตะหลักล้านกว่าวิว ภายใน เจ็ด ชั่วโมง อยากให้ลีกอเมริกานำนักกีฬาอาเซียนไปเล่นอีก แล้วลิสแมนนะครับก็แชร์ลง ไอ จี ของตัวเอง พร้อมแคปชั่นว่า โอ้ ฉันรักแฟนๆ ไทยนะครับ แล้วก็ฟิลิปปินส์ก็เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจนะครับ อย่างเจเจไปเล่นลีกอเมริกา เขาก็เห็นแล้วนะครับถึงพลังกองเชียร์ชาวไทย ไม่ว่าจะแข่งเช้ามืดแค่ไหน คนก็รอเชียร์กันเยอะมากนะครับ มาวันนี้เขาพูดว่ารักแฟนๆชาวไทย ก็น่าปลื้มใจนะครับ น่ารักมากๆครับลิสแมน